ครับ ลองดูดิ
มีมันอยู่ตัว
นี่ บิด ยามจะสิไป จะเบิ้ลแซ่นำเด้อ คลัตช์มันเป็นอันยากจั่งใดดอก กำคลัตช์แล้วก็เบิ้ลแซ่หน่อยหนึ่ง จั่งบ่ดับนะ ครับ เพิ่นอยากลองครับ <laughs> ให้เพิ่นไปลอง เอ้ย ซัดเต็มที่เลยครับ <laughs> มื้อนั้นมาลองครับ แต่ว่าเบรกมันบ่มี เพิ่นเลยบ่กล้าขี่แฮงปานใด หาเบิ่งตอนมันกลับมาครับ มาครับ มาแล้ว มาครับ เป็นจั่งใด เออ เบรกมัน
จานโคตรบ่
บ่ฮู้คือกัน ไปฮอด
มันต่อขึ้นอีกเกียร์หนึ่งบ่
แม่น ต่อขึ้น
เกียร์สองแล้วยกล้อ
ไปฮอดไส ยกล้อเลยบ่
วัดเนี่ยไปตา เกียร์สองยกล้อเลย ลองไล่เบิ่งฮอดเกียร์สอง ยกขึ้นซ้ำหนึ่งนะเพิ่น บ่ได้ยกแฮง แฮงอยู่ตัวนี่ว่า
แฮงอยู่
เกียร์สองยกล้อ ทีแรกต่อขึ้น
แต่ว่า
มันเหยียบลง ปล่อยคาดออก ยกเลย แต่ไปเสียเลย
มาฮะ
ต่อตัวนี้บ่ดัง ตัวต่อตัวนั้นบ่
ดัง ดังคนละแบบ ตัวนี้มันดังนุ่มๆ
โอ้ ตัวนั้นจะฮ้อนบ่ ยามไล่ออก
จะลองทางจั่งซี้เลยบ่เดี๋ยวนี้
บ่ ทางตรงเส้นวัดพู้น
โอ้
ขอบวัด ลองระยะเท่าใดหนอ บ่ไกลเด้ บ่ได้ไล่แบบยาวนะ แค่ออกตัว ยังไงนะครับ
แล้วล่ะจอด
ปลั๊กกล่องมันหลวม มันช็อต
ติดแล้วบ่วะ
ติดแล้ว
แขนบ่ติดบ่พ่อใหญ่
ว่าติดแล้ว บ่จักนำมัน มันมาเอาบ้าน
สตาร์ทเบิ่งติล่ะพ่อใหญ่
ได้กุญแจ
อยู่ในหั่นล่ะ
สตาร์ทเบิ่ง บ่ได้ ได้แล้ว มันกำพร้า ขี่บ่เป็นน้ำ เอาลงไปนะ มาเอา เนี่ย รับเองมัน
เอาขาจับลง ระบบมัน รถมันระบบไฟฟ้าขาจับ
รถมูลที่เฮ็ดยางก่อนเด้อครับ เรื่องปัญหาเลย รวย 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 ขอบ่ให้แน่ ไล่จะสดอยู่เรื่อยเด้อมึง